นายกรัฐมนตรีเป็นประธานทำพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชินีพันปีหลวง วันนี้ สิบสอง สิงหาคม นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ และพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชินีพันปีหลวงณ ท้องสนามหลวง โดยมีองคมนตรีและภริยา ประธานวุฒิสภา ประธานศาลฎีกา ประธานองค์กรอิสระ และภริยาคณะรัฐมนตรี และคู่สมรสเลขาธิการนายกรัฐมนตรีหน่วยราชการในพระองค์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ผู้บัญชาการเหล่าทัพ และผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหัวหน้าส่วนราชการอิสระร่วมในพิธี เมื่อนายกรัฐมนตรีและภริยาเดินทางถึงบริเวณท้องสนามหลวงสมเด็จพระราชาคณะ พระราชาคณะ จำนวนสิบรูปขึ้นนั่งอาสน์นายกรัฐมนตรี จุดธูปเทียนบูชา พระรัตนตรัย เปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแผ่หน้า พระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงสมเด็จพระราชาคณะพระราชา คณะจำนวนสิบรูปให้ศีลพระสงฆ์สวดเจริญพระพุทธมนต์ก่อนที่นายกรัฐมนตรี พร้อมภริยา และคณะรัฐมนตรีหน่วยงานราชการ และภาคเอกชน จะร่วมกันตักบาตรพระสงฆ์จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม รูป จากนั้นนายกรัฐมนตรีลงนามถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชินีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องแดงอาคารหน่วยราชการในพระองค์ เก้าร้อยสี่ ในพระบรมมหาราชวัง ทั้งนี้แพทย์หญิงภักตภักไล ทวีสินภริยานายกรัฐมนตรีไม่ได้เดินทางมาร่วมในงานพิธีดังกล่าว เนื่องจากติดภารกิจรับทัพนักกีฬาโอลิมปิก และจะเดินทางกลับมาพร้อมคณะในรุ่งเช้าพรุ่งนี้ สิบสาม สิงหาคมนี้